อ้าวได้เวลาพอสมควรนะครับจะได้บรรยายในช่วงต่อไปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้สนใจในธรรมะทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการบรรยาย คัมภีร์มิลินทปัญหา เป็น ครั้งที่สามนะครับต่อจาก เดือนที่แล้วนะใน ตอนนี้เป็นตอนที่สองของครั้งที่สามนะครับซึ่งตอนนี้นะครับบรรยายอยู่ใน กันที่สองมิลินทปัญหากันซึ่งมิลินทปัญหากันนี้มีอยู่เจ็ดวรรคด้วยกันนะครับตอนนี้บรรยายอยู่ในวรรคที่สองชื่อว่าอัฏฐานวรรคนะวรรคที่หนึ่งบรรยายจบไปแล้วมหาวรรคเนี่ยสิบหกปัญหา อัฏฐานวรรคนะ มีอยู่เก้าปัญหานะครับ ก็ บรรยายอยู่ใน ตอนนี้นะครับซึ่งใน อัฏฐานวรรคนะ อัฏฐานวรรคที่บรรยายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะก็ บรรยายไป เกี่ยวกับประเด็นเรื่อง ปฏิสันดหนะปุคละเวดิยนะปัญหาอันนี้บรรยายไปแล้วเกี่ยวกับเรื่อง พระอรหันต์ท่าน เสวยเวทนาทุกข์ ทุกข์ทางกายอย่างเดียวทุกข์ทางใจท่านไม่ได้เสวยนะครับแล้วทีนี้ถามต่อไปว่าทำไมยังทุกข์อยู่แต่ว่าไม่ยอมปรินิพพานไปเลยล่ะก็พระอรหันต์ท่าน ไม่ได้ มีกิเลสตัณหาอุปาทานไม่ได้มีความยินดียินร้าย ไม่ได้ รักความเป็นอยู่ไม่ได้เกลียดความตายนะอย่างนี้ท่านรอเวลาสุกงอมของขันธ์เท่านั้นเองนะครับ ปัญหาที่ห้าเวทนาปัญหานะเกี่ยวกับเรื่อง การแยกแยะเวทนาต่างๆนะครับท่าน พระนาคเสนอรหันต์ท่าน แยกเวทนาให้ดูเป็นตัวอย่างตั้งหนึ่งร้อยแปดนั่นนะอย่างนี้นะครับ หกก็คือนามรูปะเอกัต ตนานัตตปัญหากล่าวถึงปัญหา ว่าด้วยเรื่องความเป็นอันเดียวกันความต่างกันของนามกับรูปนะก็ นามรูป ของเก่าก็ดับไปแล้วของใหม่ก็เป็นอันใหม่เกิดขึ้นแต่ว่าก็มีความเชื่อมโยงต่อเนื่องกันนะของใหม่ที่เกิดขึ้นก็มาจากของเก่าฉะนั้นคนที่ยังเวียนว่ายแต่เกิดอยู่ ก็ไม่อาจจะพ้นจากบาปกรรมไปได้นะถ้าจะพ้นจากบาปกรรมก็มีอย่างเดียวก็คือต้องไม่มีนามไม่มีรูปนะทั้งๆที่นามรูปของเก่าในอดีตที่ทำดีบ้างไม่ดีบ้างก็ดับไปแล้วนะแต่ว่าด้วยความเป็นเงื่อนไขปัจจัยที่สลับซับซ้อนเนี่ยนะก็ นามรูปอันใหม่ก็เกิดขึ้นนะก็สืบเนื่องมาจากอันเก่านั่นก็มีอุปมาหลายๆประการนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปัญหาที่เจ็ด แปด เก้าต่อไป ก็คือปัญหาที่เจ็ดเถระ ปฏิสันทนาปฏิสันทนะปัญหาปัญหาว่าด้วยเรื่องการปฏิสนธิอีกหรือไม่ปฏิสนธิอีกของพระเถระพระเถระในที่นี้ก็คือท่านพระนาคเสนนั่นแหละ พระเจ้ามิลินก็ถามท่านว่าตกลงท่านจะเกิดอีกไหมประมาณนี้ ถ้าเป็นอรหันต์ก็จะต้องไม่เกิด หรือท่านจะเกิดหรือท่านจะไม่เกิดตอบมาสิประมาณนี้นะท่านพระนาคเสนท่านก็เป็นบัณฑิตท่านก็มีวิธีตอบของท่านนะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ เจ็ดนะครับตอนนี้ปัญหาที่เจ็ด เถระปฏิสันทหนาปฏิสันทหนะปัญหา นะปัญหาว่าด้วยเรื่องการปฏิสนธินะการมีขันธ์สืบต่ออีกปฏิสันทนะ นาตัวนี้ก็อะนะอะ ปฏิ สันทนะ การไม่ปฏิสนธิอีกคือ ถามว่าพระเถระคือพระนาคเสนเถระเนี่ยจะเกิดอีกหรือไม่เกิดอีกว่างั้นเถอะนะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ พระเจ้ามิลินท่านถามนะ ราชาหะพระเจ้ามิลินก็ได้ถามว่าพันเตนาคเสนะ ข้าแต่ท่านนาคเสนตวังปณะ ปฏิสัน ดะหิสสิ ก็ท่าน จักปฏิสนธิอีกไหมนะท่านจะเกิดอีกไหมว่างั้นเถอะนะท่านจะมีปฏิสนธิมีรูปมีนามไปเกิดอีกไหมหลังจากถามเรื่องปฏิสนธิมาแล้วใช่ไหมรูปนามเก่ากรรมเก่าดีไม่ดีก็ดับไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีปฏิสนธิเกิดขึ้นมาอีกได้นะอย่างนี้ก็ไม่พ้นจากกรรมไปได้และท่านนะพ้นไหมท่านจะปฏิสนธิอีกไหมประมาณนี้นะ ท่านพระนาคเสนก็ตอบว่าอลังมหาราชะกิงเตเตนะปุจฉิเตนะดูก่อนมหาบพิตรพอแล้วคืออย่าถามนะนี่หยุดเถิดด้วยคำถามของท่านนั้นนะท่านจะถามอย่างนั้นด้วยเหตุไรนะนนุมยาปฏิกัจเจวะอัคขาตังก็คำอันเราหรืออันอาตมาภาพนี่กล่าวเอาไว้แล้วโดยเจาะจงนะโดยชัดๆไม่ใช่หรือกล่าวชัดแล้วนะกล่าวโดยเจาะจงแล้วไม่ใช่หรือว่าสเจมหาราชะสะอุปาดาโนภวิสามิดูก่อนมหาพิพิธถ้าหากว่าอาตมา มีอุปทานอยู่นะถ้าหากว่าอาตมาเป็นคนยังมีอุปทานสะอุปาดาโน ถ้าอาตมาภาพยังเป็นคนมีอุปทานอยู่ ปฏิสันทหิตสามิอาตมาภาพก็จะเกิดอีกคือถ้าอาตมาภาพมี อุปทานอาตมาภาพก็จะเกิดนะเพราะอุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพนะอันนี้ท่านกล่าวถึงตอนภวะ ปัจจยา ชาตินะ มีภพแล้วก็มีชาติก่อนหน้านั้นก็อุปาดานะ ปัจจยาภโวนะช่วงนี้นะท่านกล่าวถึงช่วงนี้ ถ้าหากว่า อาตมาเนี่ยยังมีอุปทานอยู่นะครับอุปทานสี่กามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทานอัตวาทุปาทานถ้าหากว่าอาตมาภาพยังมีอุปทานอยู่ อาตมาภาพก็จักปฏิสนธิอีกสเจอนุปาดาโนภวิสามิถ้าหากว่าอาตมาภาพ อาตมาเนี่ยไม่มีอุปทานณปฏิสันทหิตสามิอาตมาภาพก็จักไม่ปฏิสนธินะถ้ามีอุปทาน ก็เกิดใหม่ถ้าไม่มีอุปทานก็ไม่เกิดจริงๆก็คือท่านไม่เกิดนั่นแหละอันนี้ก็คือลักษณะของบัณฑิตเวลาท่านตอบท่านก็จะตอบประมาณนี้นะครับ คือแต่ว่าพระเจ้ามิลินเขาต้องการแบบเอาฟันธงมาเลย นะเป็นอรหันต์ก็บอกมาเลยไม่เกิดก็บอกไม่เกิดมาเลยเกิดก็บอกเกิดมาเลยอะไรประมาณนี้นะซึ่งลักษณะบัณฑิตท่านไม่ตอบอย่างนี้หรอกท่านก็จะตอบแบบท่านพระเถระนี่แหละ ถ้าหากว่า อาตมาภาพยังมีอุปทานอยู่ก็จักปฏิสนธิถ้าหากว่าไม่มีอุปทานก็จักไม่ปฏิสนธิอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ต่อมาก็ พระเจ้ามิลินก็ขอให้แสดงอุปมาว่าทำไมจึงตอบอย่างนี้นะ ท่านพระนาคเสนก็อุปมาว่ายะถามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอุปมาดุจว่า โกจิเดวะปุริโสรัญโยอธิการังกเรยะเหมือนกับบุรุษคนหนึ่งเนี่ยได้ทำการบำรุงพระราชานะทำอธิการแก่พระราชาก็หมายถึงเป็นข้าราชการเป็นข้าราชการแล้วก็ทำกิจหน้าที่ของตัวเองดีและทำเกินหน้าที่ด้วยก็เลยบำรุงดูแลดีเลยประมาณนั้นนะเป็นข้าราชการดูแลพระราชาเป็นอย่างดีทำเกินหน้าที่ประมาณนั้นนะ ราชาตุโถอธิการังทเถยะพระราชาก็มี พระทัยยินดีพระราชาก็ชอบเห็นความดีของเขาแล้วก็ให้อธิการเหมือนกันคือถ้าคนทั่วไปให้เงินเดือนเท่านี้เท่านี้แต่คนนี้ก็ให้เพิ่มนะให้ทิปบ้างอะไรบ้างนะให้การดูแลเป็นพิเศษ โสเตนะอธิการเรนะปัญจหิกามกุเนหิสมปิโตสมังคิภูโตปริจเรยะ บุรุษคนนั้นก็เป็นคนที่เอิบอิ่งพรั่งพร้อมแล้วก็บริหารตัวเองไปด้วยกามคุณห้าเพราะเหตุแห่งอธิการก็คือที่พระราชาเขาดูแลกลับมานั้นให้เงินเดือนด้วยให้ทิปด้วยให้เกียรติให้บ้านอยู่ให้โน่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาด้วยนะก็อยู่สบายเลยนะเป็นคนพรั่งพร้อมเอิบอิ่มด้วยกามคุณห้าแล้วก็บริหารครอบครัวไปอย่างสบายเลยอย่างนี้ โสเจชนัสสะอาโรเจยะ บุคคลนั้นพึงกล่าวกับประชาชนอย่างนี้หรือไม่ว่า นะ เม ราชากินจิปฏิกโรติ พระราชาเนี่ยไม่ได้ตอบแทนอะไรอะไรแก่เราเลยนะปฏิกโรติปฏิกรรมนะนี่ก็คือปฏิกรรมหรือแก้กรรมกระทำคืนหรือตอบแทนนะณก็ปฏิเสธ พระราชานี้ได้ไม่ได้ปฏิกรรมไม่ได้ตอบแทนเราเลยอย่างนี้เขาจะพูดไหมจะพูดอย่างนี้กับมหาชนไหมนะอย่างนี้ทำนองนี้ พระราชาไม่ได้ตอบแทนอะไรแก่เราเลยอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้กิงนุโขโสมหาราชะโสยุตตการีภเวยะ ดูก่อนมหาบพิตรถ้าบุรุษคนนั้นพูดอย่างนั้น ชื่อว่าเขาพึง กระทำเหมาะสมเป็นยุตตการีหรือไม่กระทำเหมาะสมแล้วหรือเปล่าอย่างนี้พระราชาก็กราบทูลว่านะหิพันเต ข้าแต่ท่าน ก็ พูดแบบนั้นก็ไม่เหมาะเพราะว่า พระราชาก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วจะไปบอกมหาชนว่าแม้พระราชาไม่ได้ตอบแทนอะไรเราเลยอย่างนี้ก็ไม่เหมาะไม่ควรอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้คืออุปมานะอุปมาก็คือจะชี้แจงถึงประโยคตรงนี้แหละประโยคที่ว่า ก็ตอบให้จัดจะอยู่แล้วว่า ถ้าอาตมาเนี่ยยังมีอุปทานอยู่ก็จะปฏิสนธิ ถ้าไม่มีอุปทานก็จะไม่ปฏิสนธิก็ตอบให้เรียบร้อยแล้วนะนะเรียกว่าคำตอบก็พอใจเป็นที่พอใจแล้วจะถามต่อทำไมหมายความว่าจริงๆแล้วพระเจ้านาคพระเจ้ามิลินเนี่ยจริงๆก็พอใจคำตอบนี้ตั้งนานแล้วและพระนาคเสนก็รู้เขาเรียกว่าคนรู้ไตกันนะรู้ทันกัน <laughs> ก็พอใจคำตอบนี้แล้วจะมาพูดเพิ่มทำไมอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็เรียกว่าคนทันกันเนาะอันนี้นะครับมวยถูกคู่อะไรประมาณนั้นนะอันนี้ท่านก็สรุปเอวะเมวะโขมหาราชะดูก่อนมหาบพิตร ฉันนั้นเหมือนกันกิงเตเตนะปุจฉิเตนะประโยชน์อะไรด้วย คำถามนั้นอันพระองค์ได้ถามแล้วนะนุมยาปฏิกัจเจวะอัคขาตัง ก็คำนี้อันอาตมาภาพได้กล่าวได้พูดโดยเจาะจงแล้วไม่ใช่หรือว่าสเจสอุปาดาโนภวิสามิถ้าหากว่าอาตมาภาพนี่ยังมีอุปทานอยู่ ปฏิสันดหิตสามิก็จะ ปฏิสนธิอีกก็จะเกิดอีกสเจอนุปาดาโนภวิสามิถ้าหากว่าอาตมาภาพไม่มีอุปทานณปฏิสันทหิตสามิ ก็จะไม่ปฏิสนธิดังนี้นะสรุปก็คือไม่ปฏิสนธินั่นแหละแต่ว่าเป็นคำตอบของบัณฑิตนะและตอบอย่างนี้ พระเจ้ามิลินก็พอใจตั้งนานแล้วนะ แต่ว่ามาถามไปอย่างนั้นแหละนะเลยโดนโดนสวนคืนนะคนรู้ก็คนก็รู้ทันกันนะอย่างนี้ทำนองนี้พระเจ้ามิลินก็เรียกว่า ก็ ยอมรับเลยว่าโอ้พระเถระเก่งจริงๆรู้ทันไปหมดนะกัลโลสิพันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้วขอรับนะ ขนาดตอบย้อนเนี่ยก็ยังเห็นว่าสมควรก็หมายถึงว่า คือคือคล้ายๆกับโอ้ท่านเก่งนะรู้ทันไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นอันจบปัญหาที่เจ็ด เถระปฏิสันทหนาปฏิสันทหนปัญหา ปัญหาว่าด้วยเรื่องการ เกิดอีกหรือไม่เกิดอีกของพระนาคเสนตอบว่าถ้ายังมีอุปทานก็เกิดอีกถ้าไม่มีอุปทานก็ไม่เกิดอีกสรุปคือไม่เกิดอีกนะแต่ตอบเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ คำตอบบัณฑิตเนาะ